ครับวันนี้นะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม เป็นกำลังใจนะครับให้กับแอดเปิลนะครับ สำหรับวันนี้แอดเปิลก็จะมาลงสูตรหวยชุดปักหลักร้อยบนนะครับก็จะเทียบชนให้สองสูตรนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางใน การเสี่ยงโชคในชุดปักหลักร้อยบน นะครับ ก็หวังว่าสูตรนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ <coughs> สำหรับชุดปักหลักร้อยบนนะครับก็จะมาเทียบให้นะครับก็ เป็นเทียบชนสองสูตรนะครับเรามารุ้นเรามาดูว่าตัวไหนมันจะสูตรจะชนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับผมจะทำการใช้หลักร้อย นะครับหลักร้อยบน นะครับบวกกับหลักสิบ หน้านะครับ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง นะครับแล้วก็จะบวกกับ หลักหน่วยนะครับเลขท้ายนะครับครั้งที่หนึ่ง นั่นเองนะครับผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาก็จะทำการบวกสี่และบวกสอง นะครับนั่นคือสูตรที่หนึ่ง ทีนี้มาดูสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองเนี่ยผมจะใช้หลักร้อยนะครับเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง นะครับบวกกับหลักสิบเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองแล้วก็จะทำการบวกกับหลักร้อยเลขท้ายนะครับสามตัวครั้งที่ สองนั่นเองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเราจะทำการบวกหนึ่งและบวกสามนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับผมอธิบายไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ดูตามเนื้อหมึกปากกาได้เลยนะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้านะครับเราใส่เก้า นี่ครับ เก้าตัวนี้นะครับเราจะทำการบวกสี่นะครับเก้าบวกสี่ เป็นสิบสามนะครับ เราใส่สาม สามตัวนี้เราจะบวกสองนะครับสามบวกสองเป็นห้า นี่ครับ สูตรที่หนึ่งเราคำนวณออกมาได้เก้าสามห้านะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง สี่บวกแปดนะครับ เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามนะครับเป็นสิบห้าเราใส่ห้าไปเลย ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหก หกบวกสาม นะครับเป็นเก้า ทีนี้เรามาดูตัวชนเนี่ย ตัวที่หนึ่งเราได้คู่ห้านะครับ ตัวที่สองเราได้คู่เก้า นั่นก็คือหมายความว่าหลักร้อยเราได้แค่สองตัว ก็คือคู่ห้าและคู่เก้า ทีนี้เรามาดูผลรางวัล แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับออกห้า หก เจ็ด นี่ครับ ฉะนั้นหลักร้อยเราเข้าที่เลขห้าเนี่ย ตัวนี้นะครับ สูตรเริ่มเข้าเป็นงวดที่หนึ่ง นะครับ งวดที่หนึ่งเราได้แล้วนะครับได้คู่ห้า ก็เราได้แค่สองตัวเองนะครับ ออกห้าหกเจ็ด ถัดมานะครับ ห้าบวกหกนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองนะครับสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม เราใส่สาม สามบวกสี่นะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับเป็นเก้า นี่ครับ สูตรที่หนึ่งเราได้สามเจ็ดเก้า ทีนี้เรามาเทียบสูตรที่สอง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับใส่ห้าไป ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า นี่ครับ ทีนี้แอดก็จะจับคู่ให้นะครับมันไม่ได้ มีเยอะนะครับงวดนี้เราเผอิญได้คู่เดียวครับได้คู่เก้า นี่ครับ เราได้คู่เก้าคู่เดียวนะครับท่านผู้ชม ผลรางวัลออกห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ดนะครับ นี่ครับ สูตรเริ่มเข้าเป็นงวดที่สองงวดนี้เราได้คู่เดียวท่านผู้ชม เราได้คู่เก้าคู่เดียวนะครับ ถัดมานะครับงวดที่สาม สูตรที่หนึ่ง เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้านะครับเท่ากับยี่สิบสอง ใส่สองไปเลยครับ สองบวกสี่นะครับเป็นหก หกบวกสอง เป็นแปด สูตรคำนวณที่หนึ่งเราได้สองหกแปดนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณที่สอง แปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกห้านะครับ สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด เราใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นสอง สองบวกสามนะครับเป็นห้า นี่ครับ ทีนี้เรามาดูคู่ชน คู่ชนเราได้คู่สองนะครับ นี่ครับเลขสองตัวเดียวงวดนี้ ผลรางวัลในงวดต่อมาออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะครับ ออกสอง ห้าแปด หลักร้อยเราได้สองตัวเดียว เป็นงวดที่สาม นะครับงวดแรกเราได้คู่เก้าและคู่ห้าออกห้าหกเจ็ด งวดสองเราได้เก้าคู่เก้าออกเก้าหกเจ็ดงวดที่สามเราได้คู่สองออกสองห้าแปด สามงวดแล้วนะครับสูตรเริ่มเดิน งวดที่สี่นะครับสูตรที่หนึ่ง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบแปดใส่แปดไปครับ แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสอง สองบวกสองนะครับเป็นสี่ นี่ครับ สูตรที่หนึ่งเราได้แปดสองสี่ทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง สามบวกเก้านะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองใส่สองไหมครับ สองบวกหนึ่งนะครับ เป็นสาม สามบวกสามนะครับเป็นหก นี่ครับ สูตรที่สองคำนวณออกมาได้สองสามหกสูตรที่หนึ่งคำนวณออกมาได้แปดสองสี่ทีนี้คู่ชน คู่สองอยู่แล้วครับ นี่ครับคู่ชนเราได้คู่สอง เรามาดูตัวชน สองเรามาดูผลรางวัลแปดเจ็ดสามสองแปดหกนะครับออกสอง แปดหก สองแปดหกนะครับฉะนั้นคู่สองมาอีกแล้วครับเป็นงวดที่สี่ นะครับ สูตรเริ่มทำงานมาสี่งวด เรามาดูงวดที่ห้าสูตรที่หนึ่งนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ดใส่เจ็ดไปครับ เจ็ดบวกสี่นะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสาม นี่ครับ เรามาดูสูตรคำนวณที่สอง ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองนะครับ สองบวกหนึ่ง เป็นสาม สามบวกสามนะครับเป็นหก นี่ครับ สูตรนี้ปังมากนะครับปังมากนะครับก็อยากอยากให้ผู้ชมเล่นสูตรนี้นะครับในชุดปักหลักร้อย แอดก็เทียบชนให้สองสูตรไปแล้ว นะครับ ฉะนั้นเรามาดูคู่ชน เราก็ได้คู่สามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าเราได้คู่สามเรามาดูผลรางวัล ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งนะครับ นี่ครับ ภาวนาขอให้งวดวันที่สิบหกเนี่ยชนนะครับชนจริงๆ ออกสามเก้าหนึ่งนะครับ สูตรเริ่มเข้าเป็นงวดที่ห้า นะครับ นี่นะครับห้างวดแล้วครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่หก สูตรที่หนึ่งนะครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดใส่แปดไปเลยครับ แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสอง สอง บวกสองเป็นสี่ นี่ครับ สูตรที่หนึ่งเราได้แปดสองสี่เรามาดูสูตรที่สอง เก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ นะครับใส่สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกสองได้สี่ สูตรที่สองนะครับ <coughs> สูตรที่สอง เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสาม เป็นแปด นี่ครับ เรามาดูตัวที่ชนนะครับคู่ที่หนึ่งเราได้คู่แปด งวดนี้มีชนสองตัว นะครับนั่นก็คือแปด และคู่สี่ นะครับเราได้สองตัวคู่แปดและคู่สี่ผลรางวัลออกเก้าสี่หนึ่งห้าแปดแปด นะครับ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับขออภัยนะครับตัวเลข ผลรางวัลออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับนี่ครับแปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งเราได้คู่หลักร้อยที่แปด เข้าอีกแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นงวดที่หกท่านผู้ชม ทีนี้มาดูงวดที่เจ็ด นะครับ งวดที่เจ็ด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม ใส่สามไปตัวแรก สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับเป็นเก้า นี่ครับ ทีนี้สูตรคำนวณที่สอง เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ใส่ห้าไปครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า นี่ครับ <coughs> ทีนี้เราได้คู่เก้านะครับคู่เดียว ผลรางวัลนะครับงวดล่าสุดนี่นะครับนี่นะครับสูตรหวยเรา จะไปปะทะกับเลขล็อกหรือไม่ล็อกนะครับท่านผู้ชมก็สังเกตดูเอานะครับคงไม่ต้องพูดนะครับว่าอ่าหวยออกตัวไหนในงวดล่าสุด เก้า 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 เจ็ด นะครับ เก้า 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 เจ็ด นะครับ ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับในโลกโซเชียลนะครับว่าหวยล็อกหรือ อ่าประมาณไหนนะครับแต่สูตรเราเข้านะครับเรายืนหยัดได้นะครับสูตรเรา เรายังไม่หลุดนะครับ อย่างนี้แหละครับสูตรหวยบางทีเราทำออกมาเนี่ยเราจะสู้กับหวยที่ ลูกกลมๆนะครับที่เราไม่คาดคิดได้ว่าอ่ามันจะมาตัวไหน นะครับแต่ถ้าในกติกาจริงๆเนี่ยตามที่เราคำนวณเนี่ย ถ้า มันไม่เหมือนวงการล็อกถ้ามันไม่ไม่ใช่ล็อกคือ ถ้าเราย้อนไปจริงๆเนี่ยถ้าใครไปดูข่าวดูอะไรเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าหวยล็อกได้จริงๆนะครับ หวยล็อกได้จริงๆนะครับซึ่งข่าวช่องหนึ่งก็ออกออกไปให้เห็นว่าใครเป็นคนสั่งการให้ล็อกหรือใคร ทำยังไงวิธีทำนะครับเขาก็จะมีให้ดูอยู่ซึ่งก็ผ่านมาแล้วหลายปีนะครับ ซึ่งมาดู ผมหวังว่างวดนี้นะครับก็จะไม่ ไม่เป็นไปอย่างที่ทุกคนคิดไว้นะครับเพราะสองงวดที่แล้วก็มีแปดแปดหนึ่งหนึ่ง และเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดนะครับมันก็ซึ่งเบิ้ลมาแบบอย่างที่ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ หวังว่างวดนี้นะครับจะปกติดีนะครับเรามาลุ้นกันในชุดหลักร้อยนะครับเทียบชนให้สองสูตรกับช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชค มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ เก้าบวกสาม เป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ด นะครับเป็นสิบเก้านะครับตัวแรกเราได้เก้ามาแล้วครับ เก้าบวกสี่ เป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า นี่ครับสูตรที่หนึ่ง เรามาดูสูตรที่สองนะครับภาวนาขอให้ชนสาธุนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามนะครับเป็นสิบสามเอาแล้วครับเราได้คู่ชนแล้วครับ สามบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนี่นะครับ เอาละครับสิบหกกันยานะครับเราได้คู่ชนแล้วครับ สิบหก กันยายน นะครับหกสาม เราได้คู่ชนนะครับนี่ครับคู่เดียวเท่านั้น นี่นะครับ ซึ่งบังเอิญมากนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ สูตรนี้เราจะได้หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดติดนะครับทีนี้ต้องมารอลุ้นงวดที่แปดนะครับในชุดหลักร้อย เราได้คู่สามนะครับส่วนใครนะครับส่วนใครที่ นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบในตัวเลขสาม อาจจะเป็นเก้าห้าก็ได้หรือว่าสี่เจ็ด นะครับนำไปใช้ก็ได้นะครับแต่ตัวที่ผมทำให้เนี่ยมันก็คือเป็นเลขเลขเทียบชน และมันชนจริงๆด้วยครับมันก็ชนได้ที่เลขสาม นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีส่วนใครที่รอชุดสองตัวบนนะครับสองตัวบนแน่นอนนะครับคลิปหน้าผมลงให้แน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เป็นกำลังใจนะครับในการคำนวณคิดค้นตัวเลขใหม่ๆนะครับหรือจะเป็นสูตรใหม่หรือสูตรเก่านะครับหวังว่า ทุกท่านจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับช่องเลขเด็ดแอปเปิลหวยฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนเจอกันคลิปหน้าในชุดสองตัวบนนะครับแล้วก็สามตัวบนพร้อมชุดสรุปให้ติดๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ